จากราชบุตรบุญธรรมสู่การหักหลังทางการเมืองเขมรยกประเทศให้ฝรั่งเศสในอดีตราชวงศ์ไทยเคยสถาปนากริย์เขมรตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์จะมีประเพณีชุบเลี้ยงดูองค์ราชทายาทเขมรเป็นราชบุตรบุญธรรมในฐานะลูกเจ้าเมืองประเทศสราชเพื่อไม่ให้เขมรเกิดความการะด้างกระเดือต่อสยามประเพณีนี้เริ่มตั้งแต่สมัยรชัชกาลที่1จนถึงรชัชกาลที่4ี่รวมเวลาทั้งสิ้น73ปี การที่องค์รัชทายาทเขมรได้เติบโตในราชสำนักไทยตั้งแต่วัยเยาว์จึงได้รับเอาวัฒนธรรมและรสนิยมแบบไทยเอาไว้มากเมื่อสมัยกรุงทนบุรีเกิดกระบฏเมืองเขมรปี2323ร 23, ประจวบกับมีสงครามแขกจาม พระยายโยมราชเห็นจะสู้ไม่ได้จึงพาเจ้านายเชื้อพระวงศ์เขมรที่เหลืออยู่มีนักองค์เองพระชันษาเพียง10ปีอพยพเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารอยู่ในกรุงเทพราชการที่หนึ่งได้ทรงพระกรุณาชุบเลี้ยงเป็นราชบุตรบุญธรรมต่อมาเมรสงบลงเหล่าคุณนางจึงได้ร้องขอพระราชทานรัชทายาทคือนักองค์เองออกไปครองประเทศเขมรโดยได้รับพระราชทานนามว่าสมเด็จพระนารายณ์รามาธิบดี ต่อมาพระองค์ด้วงได้ส่งนักองค์ราชาวดีเข้ามาทำราชการที่กรุงเทพในสมัยรัชกาลที่สเมื่อพมนักในกรุงเทพพระองค์มีสถานะเป็นราชบุตรบุญธรรมของกษัตริย์สยามในสมัยรัชกาลที่4กัมบูชาเกิดความขัดแย้งขึ้นสยามได้เรียกตัวนักองค์สีวัฏฐาและนักองค์ราชาวดีเข้ากรุงเทพและสนับสนุนให้นักองค์ราชาวดีขึ้นครองราชเป็นกษัตริย์แห่งกัมบูชา ทางการสยามได้จัดทัพทางเรือไปส่งนักองค์ราชาวดีที่เมืองกํมปอดและเดินทัพทางบกไปยังเมืองอุดมมีชัยในระหว่างนี้เกิดการกรบฏขึ้นอีกสยามจึงส่งทัพไปปราบจนราบคาบและได้อัญเชิญสมเด็จพระนโรดมประกอบพิธีราชาพิเศษที่กรุงพนมเปญและขึ้นเป็นกษัตริย์อย่างสมบูรณ์ขณะนั้นกัมพูชาเป็นประเทศราชของสยาม เชื้อพระวงที่จะอภิเษกเป็นพระเจ้ากรุงกัมบูชาต้องมาจากการแต่งตั้งของรัตนโกสินทร์ทางสยามมีสิทธิ์ในการสถาปนากษัตริย์กัมบูชาการเมืองที่เกิดจากระบบพ่อปกครองลูกได้ผูกมัดจิตใจให้เกิดความจงรักภักดีระหว่างสองราชอาณาจักตรตลอดมากษัตริย์เขมรที่เคยเสด็จมาพำนักและเจริญพระชนสในกรุงเทพสืบสันตติวงศ์ต่อกันมาในระยะนั้นมีสมเด็จพระนารายณ์รามาธิบดี นักองค์เองสมเด็จพระหริรักรามาธิบดีนักองค์ด้วงสมเด็จพระนโรดมพรมบริรักษ์นักองค์ราชาวดีและสมเด็จพระศีสวัสด์นักองคศรีสวัสด์ความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างพระราชว์ไทยและราชวงศ์กัมบูชาได้เกิดขึ้นต้นรัตนกโกสินทร์มีความแน่นแฟนและยั่งยืนจนมาถึงรัชกาลที่สี่ แต่ในรัชกาลที่5กัมพูชาที่เคยเป็นประเทศราชของสยามนั้นก็ได้ตกไปเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดอนานิคมฝรั่งเศสเพราะพระเจ้านโรดมตีตัวออกห่างจากสยามและยกกัมพูชาให้เป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส